ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่าเมนูกันนะครับสำหรับการตั้งค่าการใช้งานในแต่ละเมนู คือการตั้งค่าฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ของแต่ละฟังก์ชันและเมนูที่ใช้งานบนระบบ ECOUNT ERP นั่นเองครับ อีกทั้งการตั้งค่าการใช้งานเมนูตรงนี้ ยังสามารถนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการทำงาน หรือรูปแบบของบริษัทเราได้อีกด้วยนะครับสำหรับการตั้งค่าการใช้งานเมนู ก่อนอื่นให้คลิกมาที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าเมนูครับ หากคลิกที่ไอคอนรูปสามเหลี่ยมตามแต่ละฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้ จะเป็นการเปิดแท็บการตั้งค่าเมนูเพิ่มเติมออกมาแบบนี้ครับ ในที่นี้จะขอสาธิตการตั้งค่าเบื้องต้นที่สินค้าคงคลัง1คลิกเปิดการตั้งค่าที่ขาย ใบเสนอราคานะครับ หากเปลี่ยนสถานะการใช้งานเมนูใบเสนอราคาเป็นไม่ใช้ แล้วกดปุ่มบันทึก F8 ที่ด้านล่าง จากนั้นให้กด refresh หน้าจอ หรือกดมาที่ไอคอนรูป ECOUNT ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ คลิกไปที่สินค้าคงคลัง1คลิกไปที่แท็บขาย จะเห็นได้ว่ารายการเมนูใบเสนอราคาได้หายไปแล้วครับ ในกรณีที่ไม่ต้องการจะเปิดใช้งานฟังก์ชันฝั่งสินค้าคงคลัง2เลยทั้งหมด ก็สามารถปิดการใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวได้เช่นกัน โดยคลิกมาที่แท็บสินค้าคงคลัง2ตรงนี้ จากนั้นที่รายการสินค้าคงคลัง2ให้ติ๊กสถานะการใช้เป็นไม่ใช้แบบนี้ แล้วกดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นให้กดมาที่ไอคอนรูป ECOUNT ตรงนี้อีกครั้ง เมื่อหน้าจอทำการ refresh ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่ฟังก์ชันสินค้าคงคลัง2ที่เคยอยู่ด้านบนตรงนี้ได้หายไปแล้วนั่นเองครับ การตั้งค่าในลักษณะนี้จะเป็นการกำหนดให้ทุก User ID ไม่สามารถเข้าถึงหรือใช้งานฟังก์ชันที่ถูกตั้งสถานะเป็นไม่ใช้แบบเมื่อสักครู่ได้ครับ แต่ถ้าหากไม่ได้ต้องการจะกำหนดแบบทั้งหมด แต่ต้องการจะกำหนดแค่บางรายการ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยให้คลิกมาที่ไอคอนเปลี่ยนเป็นเมนูของฉันด้านบนตรงนี้ หลังจากคลิกที่ไอคอนดังกล่าวแล้ว ให้นำเมาส์ไปวางค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้คลิกที่คำว่าตั้งค่าเมนูของฉัน คลิกเลือกเมนูที่ต้องการแบบนี้ จากนั้นหากต้องการจะเคลื่อนย้ายลำดับการแสดงผลของเมนูไหนก็สามารถทำได้โดยการนำเมาส์ไปคลิกค้างไว้แบบนี้ แล้วลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยครับ หากต้องการตั้งค่าให้เมนูไหนแสดงผลเป็นเมนูเริ่มต้นในตอนที่คลิกเข้าไปที่แถบฟังก์ชันนั้นๆ ก็สามารถตั้งค่าได้ โดยในกรณีนี้จะขอสาธิตที่แถบขายนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกมาที่แถบขาย จากนั้นนำเมาส์ไปวางไว้ที่เมนูที่ต้องการจะให้แสดงผลเป็นค่าเริ่มต้น ในที่นี้ต้องการให้เมนูสร้างใบสั่งขายแสดงเป็นค่าเริ่มต้น ก็นำเมาส์ไปวางไว้แบบนี้ แล้วกดที่คำว่าค่าเริ่มต้นแบบนี้ได้เลยครับ นอกจากนี้หากมีเมนูไหนที่ไม่ต้องการให้มาแสดงก็สามารถซ่อนเมนูเหล่านั้นได้ผ่านการตั้งค่าที่หน้านี้ได้เช่นกัน โดยให้คลิกที่ชื่อเมนูที่ต้องการจะซ่อนแบบนี้ จะเห็นได้ว่าสีของเมนูนั้นก็จะกลายเป็นสีจางๆแบบนี้ ซึ่งจะหมายความว่าเมนูดังกล่าวได้ถูกซ่อนไปแล้วนั่นเองครับ ในกรณีที่ต้องการจะเปลี่ยนตำแหน่งของหัวข้อฟังก์ชันที่เป็นหัวข้อแบบนี้ ให้นำเมาส์ไปคลิกค้างไว้ที่รายการที่ต้องการจะเปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้ก่อน จากนั้นก็ลากไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยครับ ทีนี้เมื่อกดบันทึกแล้วกด refresh หน้าจอใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าหัวข้อฟังก์ชันที่เราทำการเปลี่ยนตำแหน่งไปเมื่อสักครู่ ได้ถูกเปลี่ยนตามที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้หากคลิกไปที่แท็บการขาย การแสดงผลหน้าแรกสุดของแท็บนี้ก็จะเป็นเมนูสร้างใบสั่งขายที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นั่นเองครับ